สะพันธุงนารินทังปริตานุภาโวสทารักขาตุต
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมโหราออนไลน์ศาสตร์คุณโชคมงคลชัยชนะนะครับ และตอนินี้นะครับเป็นบรรยากาศในการ
ปริตวานเมตัง
ทำพิธีกรรมการเสก
สเมตา ภทันตาอาวิคินสจิตตาปริตังปนันต
กรอบรูปนะครับซึ่งเป็น กรอบรูปมหาพรหมนะครับ
ุ สักเค กาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเประเถจะคาเมตารุวนาคหาเนเคหาวัตุม ทิเค เต พรหมาจายันตุเทวาชลทลาวิสเม ยขาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสา
ท่านที่ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะร่วมในการ
ทโวเมสุนันตุ
ขอพรนะครับ กับพิธีกรรมนี้ไปด้วยกันนะครับ
ขอเชิญองค์พระพรหมมหาเทพอันยิ่งใหญ่หงส์พรหมนิสัยบันดาลดล
เขาเรียกว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการ ทำพิธีกรรมนะครับจุดนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการเสริม
มาสถิตเยือนยนอยู่ในองค์กรอบหงส์พรหม
จุดอำนาจนะครับ
ที่ได้ทำการยันมหามงคลแห่งองค์พระพรหมธาดา โอมพรหมา มหาราชเทวานามหา โอมหงส์พรหมมหาเทวราชา นามหา โอมพรหมามหาราชเทวานามหา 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 โอมพรหมามหาเทวราชา นามหา โอมพรหมามหาราชเทวา นามหา องค์การพินทุนาทังอุปันนานังพรหมาสาปตินามะอาทิกเปสุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวันทนัง องค์การพินทุนาทังอุปันนานังพรหมาสาปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธยะวันทนัง โอมการพินทุนาถังอุปันนานังพรหมาสาปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวันธนัง โอมการพินทุนาถังอุปันนานังพรหมาสาปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวัฒนัง โอมหงพรหมอำนาจวาสนายศถาเงินตรามหาเศรษฐีนโมพุทธายะสวาหะ โอมหงพรหมยศถาอำนาจโอมหงพรหมอำนาจวาสนายศถาเงินตรามหาเศรษฐีนโมพุทธายะสวาหะ โอมหงพรหมอำนาจวาสนายศถาเงินตรามหาเศรษฐีนโมพุทธยะสวาหะ ขอองค์พระพรหมเทพเจ้ามาสถิตบารมีไซอยู่ณ กรอบที่ได้อัญเชิญตามหลักฮวงจุ้ยวิชา อันหงพรหมนี้หนาขอให้ผู้ที่นำเอาไปติดหน้าจุดอำนาจ ด้วยการวัดจากเข็มทิศฮวงจุ้ยโหรา สากลโชคมงคลชัยชนะ เมื่อ ติดถูกทิศถูกที่แล้วไซขอให้อำนาจวาสนา เงินตรายศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆของผู้ที่ได้ทำการบูชาติด หงพรหม อันก่อเกิดความเป็นมงคลนิสัยขอให้ผู้นั้นจงได้มาซึ่งยศศักดิ์อำนาจวาสนาเงินตรามหาเศรษฐีนโมพุทธายะสวหะด้วยกันทุกคนเถิด
สาธุสาธุสาธุ
โอม โอม โอมพรหมา มหาเทวราชา นามา โอม พรหมามหาราชาเทวะ นามหา โอม พรหมามหาราชาเทวะนามหาโอมหงพรหมอำนาจวาสนายศถาเงินตรามหาเศรษฐีนโมพุทธยสวหะ เอาละครับปลุกเสกเรียบร้อย กรอบหงพรหมนี่นะครับกรอบนี้ เป็นการ ทำนะครับยันหงพรหม อำนาจวาสนายศถาเงินตรามหาเศรษฐีให้กับผู้ที่บูชาอยู่ณจุด อำนาจ ตามหลักเคล็ดลับวิชาฮวงจุ้ยโหราสากลโชคมงชนะซึ่ง ตาม ที่เราสามารถวัดได้กับเข็มทิศฮวงจุ้ยโหราสากลโชคมงคลชนะแล้วนำเอาไปติดนะครับตรงจุดอำนาจก็จะ เชื่อกันว่าเพิ่มอำนาจบารมีนะครับ ให้กับผู้ที่ทำการติดและผู้ที่อยู่อาศัยในครัวเรือนได้อำนาจยศศักดิ์โดยเฉพาะข้าราชการทหารตำรวจ นะครับก็จะได้มาซึ่งยศศักดิ์อำนาจวาสนาอย่างรวดเร็วและสวยงามนะครับผู้ที่ทำงานออฟฟิศทำงานเงินเดือนก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โดยง่ายตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อต้องลองเอาไปพิสูจน์กันดูแต่ครูเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้แล้วก็ ผู้ที่ ทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือต้องการการเงินต้องการโชคลาภถ้าติดหงส์พรหมนะครับถ้าติดหงส์พรหมตรงจุดอำนาจนะครับก็เชื่อกันว่าเงินทองโชคลาภที่ได้มาที่เคยได้ก้อนเล็กๆก็จะมีเครดิตได้ก้อนโตตามไปด้วยนะครับหงส์พรหมนะครับ กรอบนี้ครูทำแล้วก็เสกให้ฟรีนะครับส่วนครูคิดแต่ค่ากรอบนะครับกรอบอย่างดีนะครับตรงนี้กรอบอย่างดีนะครับยิงสองชั้นนะครับกรอบอย่างดีในขนาด เอ สี่ นะครับโดยปกติราคากรอบทั่วไปก็ สูงแล้วแต่ครูได้มาจากโรงงานของคุณพานพฐานิสุปกรณ์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ได้ให้เจ้าของโรงงานให้การสนับสนุนกรอบมา ครูจึงให้บูชา คิดแต่ค่ากรอบนะครับคิดแต่ค่ากรอบ เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกรอบส่วนยันเทพเจ้าพรหมมานะครับ หงส์พรหมอำนาจยศถาเงินตามหาเศรษฐีเนี่ย ครูทำฟรีนะครับครูทำฟรีนะครับทำให้ฟรี คิดแค่ <coughs> คิดแต่ค่ากรอบแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็รีบบูชานะครับ ล็อตนี้น่าจะน่าจะหมดภายในวันสองวันมาแค่ร้อยกรอบเป็นชุดแรกของโลกนะครับตรงนี้นะครับครู โหรานะครับที่เขาเรียกว่าปรมาจารย์เจียระไนโชคมงคลชนะหรือครูโหรา จารย์เจียระไนโชคมงคลชนะซึ่งเป็นเจ้าตำรับวิชาโหราศาสตร์ระบบดาวกระจายและฮวงจุ้ยมหาเศรษฐีวันนี้ก็ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหาที่ต้องการทุกคนนะครับเพื่อลดแรงเสียดทานในการหาของจัดฮวงจุ้ยนะครับซึ่งต้องไปหาของมาเป็นราคาเป็นหลักพันหลักหมื่นมาจัดฮวงจุ้ยตอนนี้ไม่ต้องนะครับครูทำทำให้ฟรีนะครับแต่ครูคิดแต่ค่ากรอบนะครับคิดแต่ค่ากรอบเท่านั้นให้ลูกศิษย์ได้เอาไปจัดฮวงจุ้ยกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ครูแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันโอกาสหน้า